บอกว่าอย่าใส่หูฟังนานเกินไป
พึ่งใส่
มันมีคลื่น
พึ่งใส่
ทำให้ปวดหัว
พึ่งใส่
อะไรเนี่ย มันคืออะไร
มันคืออะไรไม่รู้
ไม่รู้ไม่ได้กิน มันคืออะไร
ไม่รู้
เทอะไรมาเนี่ย เหมือนกันไหม ไม่เหมือน ทำไมถึงไม่เหมือน
คนละถุง
<sighs> หูอยู่ว่ามันคนละถุงนะแต่ว่ามันอันคือกันบ่ มันคืออย่างกับอย่าง
คือแคบ
แค่อะไร
แคบไก่แคบหมู
เออ มุ่นหมดเพื่อจะได้กินนะ เพื่อลูก
ทำไมไม่มาเท
เพื่อลูกคอยเทได้ฮะ มุ่นหมด
กินก็ได้
เบิ่งพักนี่ เพิ่นอันนี้ข่อยมื้อนี้นะ นี่ ข้าวปุ้นข่อยเหนียว บ่เอาให้ข่อยเลย ให้ตาใหญ่ปอกลอกแปกแลกอยู่ พักก็มีผม กินแต่มะฮุ่งอีกคือเก่าบ่มีข้าวมื้อนี้ค่ะ ลูกสิอิ่มแน่ มีข้าวปุ้นอยู่เด้ ข้าวปุ้นมันเป็นอะไรที่เข้ากับตำมะฮุ่ง
แต่ไม่ชอบ
ทำไมถึงไม่ชอบ น่ะบ่เอาซ้อนมานะเอาแต่ส้อมมา แล้วทีนี้ก็ตักกินยากก็ใช้มืออีก ตามที่จริงมันต้องใช้มือสุดจกนะ มันจากสีแซ่บ
สรุปเอาไง
เอาไงก็ได้
อ่ะ ก็ใช้มันทั้งสองไง
เออ จกเอากินเลย ต้องกินแบบจก เพราะเรากินอยู่เฮือนเรา ไปกินกับคนอื่นจกไม่ได้นะ เดี๋ยวคนอื่นเขาไม่กินด้วย
กินแค่ไก่
กินไส้กรอกไหม อืม กับไข่เจียว นี่ไงสลัดนี่เพื่อนก็ชอบกินนี่สลัดแก้วนี่ ก็ไม่ห่อบ้างนะ ห่อเข้ากันนะ มาใส่หัวนึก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 อยู่ ตำมะฮุ่งก็กินได้แต่ตำมะฮุ่งบ่เผ็ด โอ้ย
ตัวเองก็โดนห้ามเหมือนกันนั่นแหละ
ใช่เหรอ
วันหลังนะ ลูกจะ ให้แม่ไปฟ้องหมอเลย
จริงเหรอ ไม่กินแคบหมูบ้างอะ แคบหมูกรอบไหม ไม่ได้เอาแคบประลองยุทธมาเลยอะ อ๋อ ลูกคิดถึงแคบประลองยุทธ อือหือ
ขนาดแค่ไม่ไปลองพูดนะเนี่ย
<laughs> ถ้าแกประลองยุทธหนักกว่านี้อีก อื้อหือ ไข่จานหนึ่ง กินผู้เดียว ข่อยกับผักทานหนึ่ง กินผู้เดียว ปานแบ่งหน้าที่กันเนาะ อันนั้นก็รับผิดชอบไข่ ข่อยก็รับผิดชอบผัก กินให้หมดได้ไข่เจ้านะ คือใส่หัวลึก
จะอิ่มแล้ว
ๆ อิ่มไว้แท้ ไข่ทันหมดเลย อิ่มและยิ้มแบบนี้ โอ้ย อิ่มไว้อิ่มว่าแต่แท้ บ่อิ่มก็จักสิว่าจังใดแหละ เล่นละพุ่น เตรียมตัวไปอ่านหนังสือเลย ล้างถ้วยล้างจานพร้อม